สวัสดีครับผมลุงเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าบาเลนเซียนะครับนะเลื่อนการแข่งขันนะครับแต่ว่าตัววีของลุงเฉียบอย่างมิทิแลนด์มาตามนัดรวมไปถึงนะครับตัวเน้นอย่างลาซิโอส่วนตัวที่พลาดไปเป็นด้านของเอเวอร์ตันนะครับก็เปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมไป 1-1 นะเพราะฉะนั้นครับผลประกอบการภาพรวมถือว่ายังโอเคอยู่นะครับนะอาจจะไม่ได้เยอะมากมายสักเท่าไหร่แต่ก็ยังพอหอมปากหอมคอได้นะครับส่วนหน้าช่องนะครับน่าจะเข้าไปประมาณสัก 4-5 ตัวนะครับแล้วก็พลาดไปนะที่เหลือก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับส่วนค่ำคืนนี้ไฮไลท์อยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับแนวทางดีๆหรือแม้กระทั่งที่ดูฟุตบอลแบบฟรีๆสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้มีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนครับถ้าทีมเน้นลูกเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแถมยังมีเสื้อสวยๆของลุงเฉียบเสียบคานรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับฝากไว้แล้วกันครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับวันพุธที่1ตุลาคมต้อนรับเดือนใหม่นะครับนะเดี๋ยวเรามาว่ากัน9คู่เหมือนเดิมครับบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูบิ๊กแมตช์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ first leg หรือว่ารอบเก็บคะแนนนะครับระหว่างด้านของเจ้าถิ่นครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับมือการเยือนแชมป์เก่าครับอย่างด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมคู่นี้คิกออฟราตรี2ในส่วนเกมคู่นี้ยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์จบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เฉียบวางไว้ด้วยนะครับเราไปดูในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับบาซ่าเกมแรกก็ชนะมานะครับมี3แต้มรั้งอยู่อันดับที่12ส่วนทางด้านของปารีสเกมแรกก็คว้า3แต้มมาได้เช่นเดียวกันก็รั้งอยู่อันดับที่2นะครับก็ถือว่าเกมแรกนะครับในการออกสตาร์ทนะครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งคู่ทำได้ดีนะครับเก็บ3แต้มแรกกันได้ทั้งหมดนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันบ่อยครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของบาซ่านะครับชนะไป2เกมครับเปแอสเชชนะไป2เกมแล้วก็เสมอไป1เกมก็ถือว่า head to head 5นัดหลังสุดที่เจอกันในค่อนข้างสูสีกันพอสมควรสำหรับ2ทีมนี้นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังครับเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาพวกเขาชนะรวดทั้ง5เกมล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแล้วโซเซดัดไป 2-1 ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับส่วนด้านของเปแอสเช 5เกมหลังสุดพวกเขาก็ถือว่าดูดีครับชนะ4แพ้1นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะคู่แข่งไป 2-0 นะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้ถ้ามองในภาพรวม5เกมหลังสุดต้องบอกว่าเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างเปแอสเชอยู่เล็กน้อยในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาลูกทีมของฮันซี่ ฟลิกวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบนะครับวันนี้นะผู้รักษาประตูอาจจะใช้เป็นวอเชียเซตนี่นะครับซื้อความเก่านะกองหลังก็มีอาราวโคคิสเตียนเซนนะครับรวมถึงตรงกลางอย่างเปดี้แฟรงกี้เดยองแล้วก็ด้านข้างนะครับก็มีมาคัตแรดฟอร์ดกับทางด้านของรามินยามาลหรือไม่ก็ราฟินยานะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า น่าจะใช้ทางด้านของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเพราะว่าประสบการณ์น่าจะเยอะพอสมควรในส่วนของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับเจ้าตัวกองหน้าชาวโปแลนด์นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นบาซ่าตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบครับกับเกมในบ้านลุงเฉียบเชื่อพวกเขาหวังที่จะคว้า3แต้มเหนือทางด้านของแชมป์เก่าอย่างเปเชแน่นอนนะครับส่วนด้านของลูกทีมหลุยส์เอลิเก้ครับอย่างเปเชวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ก็ถือว่าหลุยเอเลเก้เนี่ยได้กลับมาเยือนถิ่นเก่านะครับก็ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นโค้ชของบาร์ซ่านะก็นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างด้านของเบราโดนะครับรวมไปถึงด้านของนะครับเออร์นันเดสและก็ด้านของเอมรี่ส่วนตรงกลางนะครับนำทัพโดยทางด้านของวิตินยานะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีทางด้านของคาวิชาคารัสเคเลียรวมถึงด้านของกอนซาโรรามอสนะครับก็ดูตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเปเชน่าจะมาไม่ครบเลยครับน่าจะไม่เต็มที่นะลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งอยู่พอสมควรเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับบาร์เซโลนาน่าจะได้เปรียบพอสมควรนะครับกับการได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนะครับแถมเปเชเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาอาจจะไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเกมนี้ขอมองไปที่บาร์เซโลนานะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เจ้าถิ่นนะครับบาร์เซโลนาเป็นต่อทางด้านของเปเชอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงมุมบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 3.5 กำแพงมุมบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับนะอาจจะจบที่ 3 ประตูหรือไม่ก็มากกว่านั้นก็ได้นะครับนะแต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับพิจารณาให้ดีเลย ส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวครับเกมนี้ลุงเฉียบยังมั่นใจเจ้าถิ่นอย่างบาร์ซ่ามากกว่าครับได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนะครับก็ถือว่าเป็นคัมนูเก่านั่นแหละครับแต่เปลี่ยนชื่อตามสปอนเซอร์นะก็ยังคงเป็นสนามเดิมนะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับขอมองไปที่นะครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเจ้าถิ่นน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างเปเชนะครับบอกได้เลยบาร์เซโลนาเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราจะไปดูเกมระหว่างยูเนียนซังกิลุสนะครับนะตัวแทนจากเบลเยียมวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างยูเนียนซังกิลุสเกมแรกเนี่ยถือว่าผลงานดีครับบุกไปชนะพีเอสวีไอนด์โฮเฟนมาได้ก็เก็บ 3 แต้มแรกมาทันทีนะครับส่วนด้านของนิวคาสเซิลเกมแรกพวกเขาเปิดบ้านเซนต์เจมส์ปาร์คแพ้กับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับก็ถือว่าฟอร์มหรือว่าตารางคะแนนต้องยกให้ทางด้านของยูเนียนซังกิลุสดูดีกว่าในนัดเปิดสนามนะครับส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าถิ่นยูเนียนซังกิลุสเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากครับ 5 เกมหลังพวกเขาชนะรวดนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านนะครับเอาชนะเวสโลนะครับในศึกจูเบลลีกเบลเยียมไปได้ 2-0 ก็ถือว่าฟอร์มสุดๆเลยสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของยูเนียนซังกิลุสนะครับส่วนทางของผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิล5 เกมหลังพวกเขานะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป 2-1 นะครับก็โดนประตูช่วงท้ายเกมด้วยนะก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าเจ้าถิ่นดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นยูเนียนซังกิลุสวันนี้น่าจะมาในระบบเก่งครับ 3-4-1-2 ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับนะกองกลางอย่างด้านของรัฐมุนเซนนะครับนะรวมถึงเนียงนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเดวิดนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ครับยูเนียนซังกิลุสเล่นในถิ่นตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบนะครับพวกเขาเป็นทีมที่ไม่ได้เน้นครองบอลครับแต่เน้นเป็นการ รับและรอสวนกลับนะครับตัดบอลได้เนี่ยก็จะเล่น counter attack นะครับทำให้เร็วทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาเกมนี้นะครับน่าจะเป็นรองในเรื่องของการครองบอลแน่นอนแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเมื่อได้โอกาสพวกเขาก็น่าจะเปลี่ยนเป็นประตูได้เช่นเดียวกันแต่การเจอกับนิวคาสเซิลก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับส่วนด้านของลูกทีมเอ็ดดี้ฮาวครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดผู้มาเยือนวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างนิกโป๊ปกองหลังก็มีสเวนบอตแมนครับแดนเบิร์นรวมถึงริวอาเมนโตส่วนตรงกลาง 3 ตัวอยู่ครบครับโจริงตันนะครับบูโนกิมาไลและก็ด้านของซานโดโตนาลีนะครับแล้วก็หน้าเนี่ย3ตัววันนี้น่าจะได้เห็นแอนโทนีกอร์ดอนนะครับแอนโทนีอีลังกาและก็ด้านของโวทอเมนเดหรือไม่ก็เป็นจาคอบเมอร์ฟี่นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับต้องบอกว่านิวคาสเซิลเองก็น่าจะมาเต็มที่ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาต้องการ3แต้มเพราะว่านัดแรกเนี่ยแพ้มานะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ยูเนียนเซนกิลุสทันทีนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอมองนิวคาสเซิลน่าจะทำได้ดีกว่าน่าจะเก็บ3แต้มแรกของตัวเองได้ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นิวคาสเซิลเป็นต่อยูเนียนเซนกิลุสนะครับอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับ2ประตูน่าจะมีให้เห็นรอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มได้เลยเกมนี้เน้นไปที่กำแพงบนได้อยู่ครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบชอบการไปต่อของนิวคาสเซิลมากกว่าลุงเฉียบมองว่านิวคาสเซิลดูดีกว่าครับด้วยตัวผู้เล่นรวมไปถึงนะครับนะประสบการณ์นะครับคุณภาพของนักเตะต่างๆนะครับมีมากกว่ายูเนียนอยู่แล้วเพราะนั้นเกมนี้ครับถึงแม้ว่าจะเล่นนอกบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้ครับมองไปที่นิวคาสเซิลนะครับปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในช่วงเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีเช่นเดียวกันนะครับไปดูเกมระหว่างคาราบักเปิดบ้านรับมือการเยือน FC โคเปนเฮเกนยอดทีมจากเดนมาร์กนะครับเกมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจส่วนในเรื่องของตารางคะแนนนะครับเกมแรกนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ First Leg หรือว่ารอบเก็บคะแนนเนี่ยทางด้านของคาราบักเนี่ยเก็บ3แต้มแรกมาได้ส่วนด้านของนะครับ FC โคเปนเฮเกนเนี่ยเก็บมาได้1แต้มนะครับเสมอกับคู่แข่งมาก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับยังใกล้เคียงกันอยู่ในนัดเปิดสนามส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา2เกมนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบเก่านะในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเมื่อปี 2017 เป็นด้านของคาราบักเนี่ยเปิดบ้านชนะไปได้1เกมแล้วก็โคเปนเฮเกนเปิดบ้านชนะไปได้1เกมก็ถือ head to head นะครับ2เกมที่ผ่านมาค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังครับคาราบักเจ้าถิ่นเนี่ยพวกเขาชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งมาได้2-0นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างโคเปนเฮเกนครับ5เกมหลังพวกเขานะครับชนะ2เสมอ2แพ้1 2นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดบุกไปชนะชอนไดเจสกีครับในศึกฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกามาได้2-1เพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับในเรื่องของฟอร์มต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างคาราบักดูดีกว่าผู้เยือนอย่างโคเปนเฮเกนนะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นคาราบักน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างมาติอุสเซนวานะครับรวมถึงเมดิน่าแล้วก็ตรงกลางนะครับก็มีด้านของครับโบเกลสนะครับแล้วก็กองหน้าวันนี้ใช้เป็นดูรันนะครับก็ถือตัวผู้เล่นลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะอยู่ครบแล้วครับสำหรับคาราบักในการต้อนรับนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านของโคเปนเฮเกนลุงเฉียบเชื่อว่าเขานะครับน่าจะทำงานได้ดีในถิ่นของตัวเองแต่การเจอกับโคเปนเฮเกนก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับส่วนด้านของ FC โคเปนเฮเกนครับวันนี้ก็น่าจะมาในระบบเดียวกับเจ้าถิ่นนะครับนั่นก็คือทางด้านของ 4-4-2 นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆครับกองหลังอย่างกาเบรียลเปเรรานะครับรวมถึงมาโกสนะครับโรเปสแล้วก็ยังมีตรงกลางนะครับก็เป็นทางด้านของโทมัสเดลนี่นะครับกองกลางจอมเก่าของทีมนะครับแล้วก็ริมเส้นเนี่ยเป็นทางด้านของจอแดนลาเซน ส่วนในด้านของคู่หน้าครับเป็นด้านของครับวิกเตอร์นะครับคลาเซนกัปตันทีมจับคู่กับด้านของครับเอลยุนูซี่นะครับนะกองหน้ามากประสบการณ์ที่เคยค้าแข้งอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับของโคเปนเฮเกนวันนี้ก็น่าจะมาครบเช่นเดียวกันครับเกมนี้บุกมาเยือนทางด้านของคาราบักพวกเขาหวังคว้า3แต้มอยู่แล้วครับลุงเชียร์มองว่าโคเปนเฮเกนดูเหนือกว่าทั้งในเรื่องของนะครับนะความสามารถแล้วก็ในเรื่องของนะครับคุณภาพของนักเตะรวมไปถึงนะครับขนาดของทีมที่ดูใหญ่กว่านั่นของคาราบักด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่ FC โคเปนเฮเกนยอดทีมจากเดนมาร์กนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันครับการพมบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 การพมบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีให้แน่ๆรอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มได้เลยส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันครับอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับเกมนี้คาราบักถึงแม้ว่าจะดูดีก็จริงใน5เกมที่ผ่านมาในเรื่องของฟอร์มการเล่นแต่การเจอกับโคเปนเฮเกนถือว่าเป็นงานยากครับเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่โคเปนเฮเกนผู้มาเยือนครับน่าจะบุกไปแชร์แต้มหรือไม่ก็พลิกชนะด้านของคาราบักได้ครับบอกได้เลยครับค่ำคืนนี้ยอดทีมจากเดนมาร์กอย่างโคเปนเฮเกนเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับที่เอมิเรตสเตเดียมบ้านของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลพวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนนะครับยอดทีมจากกรีซอย่างโอลิมเปียกอสเกมคู่นี้คิกออฟราตี 2ในส่วนของนะครับตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลในเกมแรกชนะมานะครับเก็บ3แต้มมาได้รั้งอยู่อันดับที่7ส่วนด้านของโอลิมเปียกอสเกมแรกเนี่ยเสมอมานะครับมีเพียงแค่แต้มเดียวรั้งอยู่อันดับที่21ก็ถือว่าเกมเปิดสนามนะครับต้องยกให้ทางด้านของอาร์เซนอลทำได้ดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมานะครับ5เกมหลังสุดเป็นด้านของอาร์เซนอลนะครับชนะไปทั้งหมด3เกมแล้วก็แพ้กับโอลิมเปียกอสไป2เกมนะครับก็ถือว่า head to head ถ้ามองในภาพรวม5เกมหลังเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าโอลิมเปียกอสอยู่เล็กน้อยส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลเนี่ยชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้2-1ส่วนร่างผู้มาเยือนนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีเช่นเดียวกันสำหรับโอลิมเปียกอส5เกมหลังพวกเขานะครับชนะ3เสมอ2นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยดูดีด้วยกันทั้งคู่ก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าอย่างเจ้าถิ่นนะครับอาร์เซนอลวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบนะครับนำมาโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างทางของเดวิดลายานะครับกองหลังมีกาเบรียลมากันเยสมอสเคล่าจูเลียนทิมเบอร์แล้วก็ทางด้านของริคาโดคาราฟิออรีนะครับส่วนตรงกลางนะครับก็เป็นดีแคนไรท์นะครับซูบิเมนดี้เอลเซ่นะครับเรนโดทอสซาแล้วก็บูกันโยซาก้าส่วนหน้าเป้านะครับวันนี้เหมือนเดิมเป็นทางด้านของวิกตอร์เกเกเลสนะครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านครับพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมหลังจากที่นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาพลิกกลับมาชนะนิวคาสเซิลได้ 2-1 นะครับถือว่าเรียกความมั่นใจกลับมาได้เลยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าอาร์เซนอลเล่นในถิ่นที่เอมิเรตน่าจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะครับส่วนด้านของนะครับโอลิมปิกอสผู้มาเยือนจากกรีซวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนำทัพโดยตัวเล่นหลักๆกองหลังอย่างออเตก้านะครับตรงกลางก็เป็นด้านของเดเนียลโพเดนนะครับอดีตเด็กเก่าของวูฟแฮมตันที่เคยค้าแข้งอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงนะครับนะกองหน้าอย่างเอลอัคคาบี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่า ในเรื่องของตัวเล่นเนี่ยโอลิมปิกอสเองก็น่าจะมาเต็มที่แหละครับแต่การบุกมาเยือนอาร์เซนอลเป็นงานยากครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้อาร์เซนอลเจ้าถิ่นน่าจะทำคะแนนได้ดีกว่านะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างโอลิมปิกอสน่าจะมือเปล่ากับกรีซนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของอาร์เซนอลครับเป็นต่อโอลิมปิกอสนะครับอยู่ที่ 1.5-2 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูน่าจะมีให้เห็นนะครับรอลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 1.5-2 เกมนี้ครับลุงเฉียบมั่นใจอาร์เซนอลมากกว่าได้เล่นในบ้านประกอบกับฟอร์มการเล่น5นัดหลังพวกเขาทำได้ดีครับล่าสุดก็อย่างที่บอกครับพลิกกลับมาชนะทางด้านของนิโคลสันได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล 1.5-2 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ฝรั่งเศสครับเราไปกันที่เกมระหว่างโมนาโกครับจะเปิดสตาร์ทลุยเดอร์รับการเยือนด้านของนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมคู่นี้คิกออฟราตี2ในส่วนของนะครับตารางคะแนนเจ้าถิ่นโมนาโกครับเกมแรกแพ้มายังไม่มีแต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่33ส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมแรกในชนะมาคว้า3แต้มแรกรั้งอยู่อันดับที่9ก็ถือตารางคะแนนในนัดเปิดสนามนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นด้านของแมนซิตี้ทำได้ดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา2เกมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2017 นะครับเป็นแมนซิตี้เนี่ยเปิดบ้านชนะโมนาโกไปได้ก่อน5-3 แล้วก็อีก1เกมนะครับพวกเขาบุกไปแพ้โมนาโกนะครับ3-1เพราะนั้นครับในเรื่องของ head to head คู่นี้สูสีครับเจอกันมาแค่2เกมเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นโมนาโกพวกเขานะครับชนะนะครับ3เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้ลอริยองครับถึงถิ่นที่3-1ส่วนด้านของแมนซิตี้5เกมหลังครับพวกเขาชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มเบอร์ลี่ไปถึง5-1เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นโมนาโกวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับอย่างฟิลิปโคนกองหลังก็มีด้านของนะครับนาเครเฮอร์รวมถึงด้านของเอริเก้ส่วนตัวกลางครับนำทัพโดยเอริกไดเออร์นะครับคูริบารีแวนเดอร์สันแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับโมนาโกตัวผู้เล่นหลักๆนะครับกับเกมในบ้านน่าจะอยู่ครบนะครับพวกเขาก็หวังจะคว้า3แต้มในถิ่นของตัวเองแต่การเจอกับแมนซิตี้นะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้หนักพอสมควรนะครับส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลูกทีมของเป๊ปกาเดียล่าครับน่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติอิตาลีอย่างทางด้านของดอนนารูม่านะครับกองหลังก็มีจอสโคการิโอนครับรูเบนดีแอสนะครับมาเตอุสนูเนสส่วนตรงกลางก็มีทางด้านของกอนซาเลสนะครับฟิลโฟเดนรวมไปถึงทิจนี่ไรเดอร์แล้วก็ริมเส้นสองข้างเป็นซาวิโยกับดอกูนะครับส่วนหน้าเป้าเหมือนเดิมครับเออริงเบลฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์นะก็ถือตัวได้หลักๆอยู่ครบครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับการบุกไปเยือนโมนาโกนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พวกเขาไปเต็มที่แน่นอนครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาต้องการคว้า3แต้มเหนือทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างโมนาโกครับเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขานะครับน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างโมนาโกอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ซิตี้ครับเป็นต่อโมนาโกอยู่ที่ 1-1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เถียงครับไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะถึง4ประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 ลุงเฉียบจะมองว่าซิตี้ดูเหนือกว่าครับในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ของตัวผู้เล่นคุณภาพของตัวนักเตะรวมไปถึงขนาดของทีมนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับซิตี้น่าจะบุกไปคว้า3แต้มเหนือไอซ์โมนาโกเจ้าถิ่นได้ครับบอกได้เลยแมนเชสเตอร์ซิตี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เยอรมนีครับไปดูเกมที่ซิกนัลอิดูนาพาร์คครับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับมือกับยันท่านของแอตเลติกบิลเบาในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมคู่นี้คิกออฟราตี2นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับดอร์ทมุนด์เกมแรกเสมอมานะครับมี1แต้มรั้งอันดับที่15ส่วนด้านของแอตเลติกบิลเบาเกมแรกเนี่ยแพ้มายังไม่มีแต้มรั้งอันดับที่30ก็ถือตารางคะแนนยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับสำหรับนัดเปิดสนามส่วนในเรื่องของเฮดเวสคู่นี้จะมานะครับในเกมอุ่นเครื่องทั้ง2เกมเลยนะก็เป็นทางด้านของนะครับบินเบาชนะได้ทั้ง2เกมในส่วนของเฮดเวสนะครับก็ต้องบอกว่าบินเบาดูดีกว่านะครับนะแต่มันก็วัดอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างด้านของเสือเหลืองครับดอร์ทมุนด์ทำได้ดีมากๆครับพวกเขาชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดบุกไปชนะไมล์05ได้ถึงถิ่นที่2-0นะครับส่วนด้านของแอตเลติกบินเบา5เกมหลังเหลือจะเชื่อครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยแพ้4เสมอ1ล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้บีเรอัล1-0มานั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นบรูเซียดอร์ทมุนด์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นลูกทีมของนิโก้โควัสนะครับอย่างดอร์ทมุนด์น่าจะมาในระบบ 3-4-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตู1อย่างโคเบลครับ3เซนเตอร์แบ็กอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นเบนเซบานี่ชรอชเบกและก็ด้านของแอนทรอนนะครับส่วนตรงกลางก็นำทัพโดยนะครับวิงแบ็กสองข้างอย่างครูสโตนะครับและก็ด้านของสเวนเซนแล้วก็ยังมีในส่วนของมาเซลสบีเซอร์ส่วนด้านบนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นทางด้านของนะครับจูเลียนบันแม็กซิมิเลียนไบเออร์และก็อาเดยิมี่เหมือนเดิมเพราะนอกจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆดอร์ทมุนด์อยู่ครบแน่นอนกับการเล่นในถิ่นของตัวเองนะครับเกมนี้พวกเขาน่าจะทำผลงานได้ดีต่อหน้าแฟนบอลนะครับส่วนนักผู้มาเยือนนะครับลูกทีมของเอเรโตนะครับบาวาเดวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตู1นะครับอย่างอุนายซิมอนกองหลังมีดาวิดวิเวียนครับรวมถึงราป็อกและก็ยังมีกองกลางอย่างโอริฮานซานเซตนะครับรวมไปถึงด้านของเอลิกี้วิลเลียมส่วนวันนี้จะไม่มีนิโกวิลเลียมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนหน้าเป้าเป็นกูรูเซต้าเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับบินเบาเองก็น่าจะมาเต็มสูบแหละแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าครับบินเบายังคงดูเป็นรองทางด้านของดอร์ทมุนด์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ดีด้วยประกอบกับเกมนี้ต้องบุกมาเยือนทางด้านของดอร์ทมุนด์ในบ้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าดอร์ทมุนด์น่าจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องน่าจะเก็บ3แต้มในถิ่นของตัวเองได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ดอร์ทมุนด์ครับเป็นต่อบินเบาอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้น่าจะมีถึง3ประตูแน่นอนครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวครับเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าถิ่นนะครับลุงเฉียบเชื่อพวกเขาน่าจะทำผลงานได้ดีในถิ่นของตัวเองนะครับประกอบกับฟอร์มการเล่น5เกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครด้วยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้พวกเขาอยู่ในช่วงที่มั่นใจแล้วก็ทางด้านของคู่แข่งของพวกเขาอย่างบินเบา5เกมหลังไม่ชนะใครเลยอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่มากๆเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่เยอรมนีอีกหนึ่งคู่นะครับเราไปกันที่ไบอารีนาบ้านของนะครับห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนพีเอสวีไอนด์โฮเฟนตัวแทนจากเนเธอร์แลนด์เกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเกมแรกในพวกเขาเสมอมามี 1 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 17 ส่วนด้านของพีเอสวีเกมแรกแพ้มาครับรั้งอยู่อันดับที่ 29 ยังไม่มีแต้มก็ดูตารางคะแนนยังดูใกล้เคียงกันอยู่ในนัดเปิดสนามนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดบุกไปชนะซังพอลีได้ถึงถิ่นที่2-1ส่วนด้านของนะครับพีเอสวี5 เกมหลังนะครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะนะครับนะเจ้าถิ่นอย่างเอฟเซเออร์ได้2-1เพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดูดีกว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับเลเวอร์วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของนะครับนะมาร์คฟังเกิลนะครับนะกองหลังก็มีบาลเด้นะครับรวมถึงควอนซ่าและก็ทัชโชบานะครับส่วนตรงกลางมีโรเบิร์ตอันดิดกัปตันทีมครับรวมไปถึงด้านของกาเซีย แล้วก็ยังมีทางด้านของอเล็กกิลมาโดส่วนด้านบนเนี่ยมีทิลแมนนะครับกองหน้าเป็นแพทริกชิกก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับเจ้าถิ่นอยู่ครบหมดสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านในการรับมือผู้เยือนอย่างเพชรวีลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาตั้งเป้าไว้ในการคว้า3แต้มแน่นอนครับกับการเล่นในถิ่นต่อหน้าแฟนบอลลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้ครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้น่าจะทำผลงานได้ดีกว่าผู้มาเยือนนะครับส่วนหน้าของผู้มาเยือนนะครับอย่างพีพีอัลเฟนลูกทีมของปีเตอร์บอสนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างด้านของโควัชครับกองหลังอย่างฟอร์มิโกจูเนียนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของวิแมนนะครับนะและก็ด้านของชาลเทนส่วนนะครับข้างบนฝากความไว้ที่กองหน้าอย่างด้านของเปปิแล้วก็ด้านของอีวานเปเรซิตนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆของพีพีอัลเฟนเกมนี้น่าจะอยู่กันครบนะครับในการบุกมาเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าไบเออร์น่าจะทำผลงานได้ดีกว่าครับเกมนี้ลุงเฉียบยังมั่นใจไบเออร์มากกว่านะให้มองไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจ้าถิ่นเป็นต่อเพชรวีอยู่ที่ครึ่งชั่วตัวครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้3ประตูน่าจะไปถึงนะครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวเกมนี้ลุงเฉียบยังมั่นใจไบเออร์มากกว่าอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับ5เกมหลังพวกเขาทำผลงานได้ดีต่างจากผู้มาเยือนอย่างเพชรวีครับเกมล่าสุดในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับยูเนียนซังกิลุตมานะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่อิตาลีครับไปดูเกมระหว่างนาโปลีเปิดบ้านรับมือกับเยสปอร์ติ้งลิสบอนตัวแทนจากโปรตุเกสในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงเวลาตี 2เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างนาโปลีเกมแรกเนี่ยแพ้แมนซิตี้มานะครับนะยังไม่มีแต้มรั้งอยู่อันดับที่ 30 ส่วนด้านของนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเกมแรกชนะมานะครับรั้งอยู่อันดับที่ 3 มี 3 แต้มก็ถือว่าในนัดเปิดสนามต้องบอกว่าเป็นทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนทำได้ดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังครับเจ้าถิ่นนาโปลีพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุด พวกเขาทำบิ๊กแมตช์ในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีบุกไปเยือนนะครับซานซิโร่ถิ่นของเอซีมิลานพวกเขาก็แพ้กับมิลานไป 2-1 ส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอน 5 เกมหลังพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 4 เกมหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะเอสโตริลได้ 1-0 นะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับในช่วง 5 นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกัน ส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นนาโปลีวันนี้น่าจะมาในระบบ 1-4-1 ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างอเล็กเมเล็กครับกองหลังก็มีเคซุสนะครับนักกุยเตเรสและก็ด้านของโจนี่ดิลอเรนโซน่าจะไม่ได้ลงเพราะว่าโดนโทษแบนมาในเกมล่าสุด ส่วนตรงกลางมีโรบอสกานะครับเควินเดอร์บอยอองกีซาโปลิตาโนและก็สกอตแม็กโทมิเนหน้าเป้ายังคงเป็นรัสมุสฮอยลุนที่ยืมมาจากแมนยูเหมือนเดิมนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆเจ้าถิ่นอยู่ครบครับสำหรับนาโปลีในการรับมือทางด้านของสปอร์ติ้งลิบอนนะครับส่วนลิบอนเองวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างซินวากองหลังอย่างอินาซิโอรวมถึงอาราโคนะครับส่วนตรงกลางนะครับก็มีโมริตะครับมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นรวมไปถึงฟรานซิโกตินคาวนะครับแล้วก็ด้านของกอนชาเวสน่าจะอยู่ครบส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของซัวเรสนะครับก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของสปอร์ติ้งลิบอนเองก็น่าจะมาเต็มที่นะครับในการบุกมาเยือนนาโปลีเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าออกได้สามหน้าสนุกแน่นอนครับแต่ลุงเฉียบยังมองว่านาโปลีได้เปรียบคือการได้เล่นในถิ่นนะครับฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่นาโปลีนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนาโปลีเป็นต่อสปอร์ติ้งลิบอนอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงมองบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปถึงครับเกมนี้น่าจะเปิดหน้าแรกกันได้สนุกเพราะว่าทั้ง2ทีมนะครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้มันหยดเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่กำแพงมองบนได้อยู่ที่ 2.5 ส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวลุงเฉียบยังมั่นใจนาโปลีลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้มากกว่าเพราะว่าพวกเขาเล่นในถิ่นของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลนะครับน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิบอนเพราะฉะนั้นเกมนี้ครึ่งตัวครับอยู่ไปกับนาโปลีบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับเราจะไปกันที่สเปนครับไปดูเกมระหว่างบียาร์เรอัลครับพวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกันเยือนทางด้านของไอมาลายูเวนตุสตัวแทนจากซีเรียอาอิตาลีเกมคู่นี้คิกออฟราตี 2 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับบียาร์เรอัลเกมแรกแพ้มายังไม่มีแต้มรั้งอันดับที่ 27 ส่วนด้านของยูเวนตุสเกมแรกในเสมอมานะครับมีอยู่ 1 แต้มรั้งอันดับที่ 16 ก็ถือตารางคะแนนนัดเปิดสนามยังไม่ได้ต่างกันมากส่วนในเรื่องของเฮดทูเฮดคู่นี้จะมา 2 เกมครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2022 ครับก็เป็นทางด้านของบียาร์เรอัลครับเปิดบ้านเสมอกับยูเว่ไปก่อน 1-1 แล้วก็กลับไปนะครับเล่นที่บ้านของยูเว่เนี่ยพวกเขาก็สามารถบุกไปเอาชนะยูเว่ได้ถึงถิ่นที่ 3-0 เพราะนั้นครับในเรื่องของเฮดทูเฮด2เกมที่เจอกันมาต้องยกให้ทางด้านของบียาร์เรอัลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังนะครับเจ้าถิ่นบียาร์เรอัลพวกเขาแพ้ 2 ชนะ 3 3 นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดพวกเขานะครับเพิ่งเปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลเบาไป1-0 ส่วนด้านของยูเว่5เกมหลังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 2 เสมอ 3 นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับอาตาลันตาไป 1-1 เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับดูดีนะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นบียาร์เรอัลครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเก่งครับ 4-4-2 นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างจูเนียร์ครับกองหลังอย่างมารินนะครับรวมไปถึงด้านของคาโดนาส่วนตรงกลางมีโทมัสปาเตนะครับนะและก็ด้านของโซโลมอนแล้วก็กองหน้าฝากของไว้ที่ทางด้านของนะครับนิโคลัสเปเป้กองหน้าที่เคยค้าแข้งให้กับอาร์เซนอลนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างยูเว่ครับลูกทีมของอีกอร์ทูดอร์ครับวันนี้ก็น่าจะอยู่กันครบเช่นเดียวกันมาในระบบ 3-4-2-1 ก็นำทัพโดยกองหลังนะครับ3ตัวเหมือนเดิมครับเบอร์แมร์เคลลี่แล้วก็กัตตินะครับส่วนตรงกลางก็มีเติร์นสคูฟไมเนอร์นะครับตูรามกัมเปียโซแล้วก็กาลูลูครับ ส่วนนะครับแดนบนเนี่ยก็ฝากความหวังไว้ที่แคนนยินดิสแล้วก็ลูอิสโอเพนดารวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งคนก็น่าจะได้เป็นทางด้านของดูซานวารวิดกองหน้าตัวเก่งก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงนะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้นะครับยูเว่เองในการบุกไปเยือนบียาร์เรอัลก็น่าจะไปเต็มสูบเหมือนกันครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะเล่นกันได้สนุกแต่ลุงเฉียบยังมองว่ายูเว่มีโอกาสบุกไปแชร์แต้มในถิ่นของบียาร์เรอัลได้เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับบียาร์เรอัลเป็นต่อยูเว่นะครับผู้มาเยือนอยู่ที่ปอบากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยใครจะไปดูให้ดีนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้มีโอกาสไปไม่ถึง3ประตูนะครับเพราะฉะนั้นขอเตือนไว้ก่อนนะส่วนใครนะครับที่อยากจะไปก็นะครับพิจารณาให้ดีแล้วกันส่วนการไปต่อที่ปอปาสำหรับบียาร์เรอัลนะครับเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่พระรองอย่างยูเวนตุสครับลุงเฉียบมองว่ายูเว่น่าจะบุกไปทำผลงานได้ดีครับอาจจะแชร์แต้มหรือไม่ก็พลิกชนะทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างบียาร์เรอัลได้เลยครับเพราะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับยูเวนตุสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลนะครับทั้ง9คู่ในค่ำคืนวันพุธที่1ตุลาคมนะครับคู่แรกครับไปเชียร์บาร์เซโลนาคู่ที่2นะครับนิวคาสเซิล3โคเปนเฮเกน4อาร์เซนอล5โมนาโก6นะครับดอร์ทมุนด์7เลเวอร์คูเซ่น8นาโปลีและก็9อยู่ไปกับพระรองอย่างยูเวนตุสนะครับและนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง9คู่ในค่ำคืนนี้นะส่วน4ตัวติดดาว4ตัวลุงเฉียบชอบมากๆครับตัวแรกเป็นบาร์เซโลนาตัวที่2นิวคาสเซิลตัวที่3ดอร์ทมุนด์ครับตัวที่4เป็นทางด้านของนาโปลีนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบบังไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่เป็นคำว่า100%ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมอยากได้ตัวเน้นตัววีของเฉียบในทุกๆวันหรือแม้กระทั่งแนวทางฟุตบอลสดนะครับสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้เลยนะครับ5กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตสนุกแน่นอนแล้วยังมีที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นทุกเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนใครอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยนะครับลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ